Tu sayo di buke palo. Ha. Tapi tujuan mai besar-besar ni kito nok gapo? Kito nok mayak buat kelik. Lepah tu hubung kito napok sepo yo nok mai. Dah. Napok sepo yo nok mai. Kito yak dah ni kito nok duk kat ni, tapi dio nok mai, kito nok kokok keyak diri dia. Selagi mano tak ado wakil askar mari ชี้แจง kepado kito, selagi itulah kito tak berhenti. Sampai kito buleh mayak. Dah napok aku ado?
Oh, ya, ya.
Ado. Setuju tak?
Setuju.
Ado. Kito mari slow. Kalu dio mari pak jupo tak apo, kito panggil wakil yang kito nok kecek. Ha.
Pakai lipat, pakai lipat, Pak. Neng, tengok muka dek. Bedek tu, bedek.
Apo tu ni? Kito duduk, kito duduk lah ko. Duduk dah apo? Duduk, duduk. Duduk apo duduk? Duduk, duduk tak hemok ado tak? Dah, duduk apo, duduk apo? Kito duduk dah. Duduk salah satu panggil caro demonstrasi jugo dan tunjuk kekuatan kito. Duduk dah apo? Dan kito semuo duduk belakang apo? Ado kito ado nok gapo, kito nok hanyo mayak. Yolah dok?
Ya.
Jelah doh kato ore mati sapo. Masalahnyo tak ado. Tunggu sarako. Ha, lagi tak apo. Ayo, Lagi tak apa.
Okey, jalan, jalan, jalan.
Semangat, semangat. Semangat lagi dah, semangat, semangat.
สิ่งที่ผมต้องการความชัดเจนก็คือผมต้องการพูดคุยกับคนที่มีอำนาจเท่านั้น มาชี้แจงกับเรา ผมไม่อยากคุยกับพวกคุณ เพราะว่าคุณไม่มีอำนาจมาชี้แจง ถ้าคุณมีอำนาจมาชี้แจง ผมก็อยากคุย
ถ้าคุณยิ่งทำแบบนี้มันยิ่งช้ากว่าเดิมครับ รอ
Buka jalan kereta dulu lah.
ผมก็อยากกลับ
ผมอยากคุยกับคนที่มีอำนาจ
Tino, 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 okey. Lamo.
Hei, mayat ore buke babi. Sehari dah ni. Nak ke mano? Geh, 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 geh. Sehari dah mayat. วันหนึ่งแล้วนะ ศพเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานอีก
แล้วคุณทำงานภาษาอะไร
ไม่ คุณไปเรียกคนที่มีอำนาจมาพูดคุยกับผม มาชี้แจงว่า
พิจารณาเหี้ยอะไรวันหนึ่งคุณทำไม่ได้ คุณไม่มีเครื่องมือที่ดีพอเหรอ ไป Geh, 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 geh. Aduh. Aduh, gamuk sehari lah. Geh, mai, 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 mai. Mai mayat, mai mayat. Saya mayat kita, mai.
ไม่ เอาแบบนี้ ผมแค่อยากคุยกับคนที่มีอำนาจมาชี้แจง
Gamuk.
ไม่ ผมใจเย็นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คุณต้องเข้าใจหัวอกคนที่เป็นแม่ ผมก็ยังเข้าใจ ผมก็รู้ว่าพวกคุณเหนื่อย พวกผมก็เหนื่อยนะ
ตามหลักศาสนาเรานี่เกิน 1 วันนี่มันผิดหลักแล้ว
แค่นั้นเอง
เอาอย่างนี้นะ ฟังนะ ตอนเนี้ยผมอาวุโสกว่าเพื่อนตอนนี้นะ กระบวนการข้างบนเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะ ถ้าผมให้ผมเข้าไปเนี่ย
ไม่ต้องใจเย็นนะแม่นะ
ก็ยังไม่เสร็จสิ้น เข้าใจไหมครับ ผมก็ไม่ทราบว่าขั้นตอนเป็นยังไง
อยากรู้ว่าทำไมมันนานขนาดนี้
แต่ว่าตอนเนี้ย
ก็เข้าใจ ก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ต้อง
ชั้นบนชั้นฟ้าดาวดึงส์หรือยังไง
ครับ ไม่ใช่ครับ แต่
การพิจารณามันแป๊บเดียว โรงพยาบาลก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมง
ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ แต่ว่า
คุณตั้งใจหรือเปล่า
ใช่
ทำลายศพหรือเปล่า
ใช่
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 ใช่ครับผม
หรือว่าคุณจะรอให้ถึงเป็นพัน
ใช่
ประชาชนมันมาได้ ตั้งแต่ตากใบก็ถูกยิง ตรงนี้ก็ถูกยิงหลายคนแล้วแบบนี้ เราจะออกมากันให้หมด ไป เย้ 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 เย้
ใจเย็นครับ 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 ใจเย็นครับ
เครียดนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถที่จะชี้แจงถึงกระบวนการได้นะครับ ว่ากระบวนการเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเรามารอตั้งแต่เมื่อคืน ซึ่งญาติเราตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้
แม่ต้องบอกนี่ใจเย็นไหม
สิ่งที่พวกเราต้องการแค่คำชี้แจงจากหัวหน้าพวกคุณ
แล้วถ้าเป็นญาติพี่น้องพวกคุณ พวกคุณจะยอมเหรอ พวกคุณจะยอมอยู่แบบนี้เหรอ
Dah lah ni kito masuk rapak. Mugo yok siwi masuk dah. Kito tunggu mayat yak male lagi. Ha dah. Mayat manusio, buke mayat nate nok tunggu gini. Ha dah. สิ่งที่เราอยากได้เนี่ย เราต้องการคำชี้แจงกับคนที่มีอำนาจ ไม่ใช่คนที่ไม่มีอำนาจที่เป็นหน้าด่านแบบนี้ เมื่อคืนเรามาแล้ว คุณบอกว่าตอนเช้าให้ไปรอที่โรงพยาบาล วันนี้ตอนเช้าเราไปรอที่โรงพยาบาล ก็ไม่มีศพมาถึง เราก็เลยมาที่นี่ เนี่ยก็ 20 กว่าชั่วโมงแล้ว ไหนมีใครสามารถออกมาชี้แจงได้บ้าง มีไหม ผมไม่ใช่ไม่อยากให้ความร่วมมือนะ ผมพยายามคุมมวลชนของผม
ไม่ไหวแล้ว
คือคุณต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ของคนบ้าง ไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนหุ่นยนต์
แล้วที่ยิงเขาตายอ่ะ
ก็มาเคลียร์ ก็มาชี้แจงสิ คุณเรียกหัวหน้าคุณมาชี้แจงเลย เรียกมาเลย
ใจเย็น
เราไม่ได้ต้องการอะไร เราแค่ต้องการคำชี้แจง ถามว่ามีสักคนไหมออกมาชี้แจงให้ชาวบ้านรับรู้ มีไหม ไหนมีใครกล้าออกมาชี้แจงบ้างว่าเกิดอะไรขึ้น ข้อเท็จจริงยังไง ศพตอนนี้อยู่ไหน
คือเราเองก็รอมา 3 ชั่วโมงตามที่ท่านบอกว่าท่านจะมีการชี้แจง ผ่านไปแล้ว 3-4 ชั่วโมง ท่านก็ยังไม่มีการชี้แจงใดๆ ซึ่งไม่แปลกที่ชาวบ้านเองก็อยากจะรู้ในเรื่องของข้อชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง
แม่ ขออนุญาตครับ แป๊บเดียว
ครับ
รอแป๊บเดียว
โอเค ไม่ทราบเป็นใครครับ
โอเค ผมอยู่นี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ ขอนามาแป๊บเดียว
ผมอยากคุยกับผู้การหมู คุณไปเรียกผู้การหมูมา
ครับ แป๊บเดียว รอแป๊บเดียว
โอเค
มีสตินะครับ
ผมรอแป๊บเดียวมาตั้งแต่เช้าอีก ผมโทรไปคุยกับ
ผมก็มาตั้ง
เจ้าหน้าที่
ผมก็มาตั้ง
หลายท่านแล้ว แต่ยังไม่เคลียร์
เขายังไม่เรียบร้อย เข้าใจไหม กระบวนการยังไม่เรียบร้อยในการ
ประเด็นคือเราเข้าใจว่ากระบวนการยังไม่เรียบร้อย แต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือคำชี้แจงแค่นั้นเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รอแป๊บเดียวได้ไหมครับ นะ แป๊บเดียว
ขอครับ แป๊บเดียวนะ ขออนุญาตให้ก็ถอนตัวก่อนนะ
กี่ชั่วโมง
แป๊บเดียวนี่กี่ชั่วโมงแล้ว
อีกกี่นาที
ถามว่าแป๊บเดียวของท่านกี่ชั่วโมงแล้ว
แป๊บเดียวครับ
เพราะว่าล่วงเวลามาแล้ว 3 ชั่วโมงที่เรารอกันอยู่ตรงนี้
ผมก็เข้าใจครับแฟนนะ แต่ว่าแกต้อง
Ni adalah mayat ore Tani kito.
นานมากแล้ว
Dah. Yak mareng lagi. Yo nok bedil, nok belawe ke mano hok tu hok yo. Tapi kito ore tempat deh sebagai ore sebangso, tengok sedaro sore kito keno zoleng. Mayat tok leh masuk mek. Pah nok senyak lagi. Deh, mayat hok mati ado kini duo ore. Satu ore Sie. Buat tubik gi hospital doh. Mareng lagi. Hari ni ado mayat sore lagi. Tok wogi lagi. Sayo si kecek Sie. Kalu kecek Sie, sayo paling muko kok yo kecek Sie. Ni sayo nok kecek ngan ore Tani.
ซึ่ง ณ ตอนนี้เหลืออีกศพหนึ่งที่สามารถนำออกไปได้
ถ้าคุณมีตัวแทนมาชี้แจง ผมก็ไม่อยากมายืนอยู่จุดนี้ แต่สิ่งที่ผมรอเกลอตั้งแต่นานเนี่ย ผมรอที่หัวสะพานเนี่ย ไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนมาชี้แจง ไหนว่าขออีกครึ่งชั่วโมง ไหนว่าขออีกสักพักหนึ่ง ไหนรออัยการมา ไหนรอตำรวจ ไหนรอทหาร เนี่ยก็มากันครบแล้ว แล้วยังรอเหี้ยอะไรวะ
ให้สัญญาได้ไหมว่าอีกสักกี่นาทีถึงจะได้ออกมาให้การชี้แจงได้กับชาวบ้าน กับครอบครัว อีกกี่นาทีพี่สามารถบอกได้ไหม
ไม่ได้
พี่ก็ยังบอกไม่ได้
ไม่ได้
และ ณ ตอนนี้อารมณ์ของคนที่มา ณ ตอนนี้พี่ก็ดูออกแล้วว่าเป็นยังไง หรือพี่อยากให้มันลามไปมากกว่านี้ ซึ่งเราเองก็พยายามควบคุม พยายามสงบสติอารมณ์อย่างดีๆ แล้วนะครับ ขอให้พี่บอกว่ากี่นาที ซึ่งเมื่อกี้ 30 นาที เราก็รอมาแล้ว 30 นาที และต่อไปอีกกี่นาทีครับ
ผมสงสารพวกคุณมาก
ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะแจ้งมา
ต้องทิ้งลูกทิ้งเมีย มาทำอะไรแบบนี้
ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ
มาทำอะไรแบบนี้
30 นาทีที่เรารอไปเมื่อกี้ เพราะว่าเราเข้าใจถึงกระบวนการ
ไม่มีจุดยืนของตัวเอง
ก็เข้าใจในกระบวน
แล้วเมื่อไหร่เราจะพัฒนาประเทศของเราไปข้างหน้าได้
แต่ขอความยุติธรรมหน่อย
ผมรู้ว่าพวกคุณเหนื่อย แต่สิ่งที่ผมต้องการเนี่ย ผมแค่ต้องการคำชี้แจง จากคนที่ดูแลที่นี่
พวกพี่เองก็เป็นชุดของเมื่อคืน ผมก็จำหน้าได้ ว่าเมื่อคืนผมก็มาแล้ว และเราก็ยังรอได้ โอเค ตอนเช้าเราจะไป ซึ่งพอไปที่โรงพยาบาลก็ไม่พบอีก เราก็มาที่นี่ ที่บอกว่ารออีกหน่อย โอเค รออีกหน่อย เราเข้าใจถึงกระบวนการตรงนี้ เราพยายามที่จะเข้าใจถึงกระบวนการตรงนี้ แต่เหตุไฉนกระบวนการจึงล่าช้าจนเราไม่อาจที่จะเข้าใจได้แล้ว
ไหนล่ะหัวหน้าพวกคุณ
ที่แค่เรียกมา เรียกหัวหน้ามาชี้แจง
แค่นั้นเองแล้วจบแล้ว
เราอยากรู้คำชี้แจงเท่านั้นว่า ณ ตอนนี้กระบวนการไปถึงไหนแล้ว ชาวบ้านต้องการรับรู้เพียงแค่นี้ เพียงแค่นี้พี่ยังไม่อาจสนองสิ่งที่ชาวบ้านต้องการได้ อะไรคือการที่บนหน้าอกของพี่ที่บอกว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เข้าใจเข้าถึงพัฒนาที่อยู่บนหน้าอกของพี่มันอยู่ไหนกันล่ะ กับการปฏิบัติ ซึ่งมันสวนทางกันเห็นได้ชัด
นายคือใคร
ที่ว่าคุณต้องการเจอใครอ่ะ
ผู้การหมู ใช่
นั่งอยู่ข้างบนอยู่ นั่งไปกับชุดแพทย์อยู่ ชุดแพทย์ที่ว่าเดินผ่านเมื่อกี้เราเห็นไหม สองคนที่ว่าใส่ชุดผ้ายาวไหม
โอเค
ขึ้นไปให้ชุดหลักฐาน เดี๋ยว
Betul. Nak duduk dak ke nak diri?
Duduk. Duduk.
Eh? Duduk dah. Okey, kita duduk semua. Duduk semua, minta kerjasama duduk semua.
Duduk semua, duduk.
Saya nak kecek video. Okey, ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมส่งมวลชนให้ Okey, duduk. Minta hok luar masuk dalam apa? Dah, hok luar minta kerjasama dah. Ramai-ramai
Kita duduk sini lah.
Okey dah. Assalamualaikum. Selamat tengah hari sekali lagi kepada rakyat Taning duk dalam keadaan derita. Ha dah. Lah ni banyak lagi dah. Ha, boleh kita nak ramai.
Ada, ada, ada.
อ้าว ไว้ตัวแทน มาทำไม
ผมเป็นคนที่บ้านเขาครับ
ครับ
เป็นคนสุไหงปาดี
สุไหงปาดี บือลาแง
ใช่ครับ
แล้วต้องการ
ต้องการเอาศพพากลับบ้านแค่นั้นเอง
ครับ กำลังจะเอาลงมาครับ มันสูงครับ
ครับ
ที่เกิดเหตุมันสูง
ผมเข้าใจ สิ่งที่ผมต้องการ
ถ้าอย่างนี้ไม่พูดอาฟานบอก
โอเค โอเค
เดี๋ยวผมคุยกับ
อิสลา
โอเครู้จักอาฟาน โอเคอาฟานวัฒนะ
รู้จักกันมากี่ปี
ใช่เรารู้จักกันมากรู้จักกันสนิทมากโอเค
แล้ว นี่ความต้องการของชาวบ้านคือ
แค่
ต้องการเอาศพบอกแล้วไงบอกให้ไปคอยที่โรงพยาบาลศรีสาครตอนนี้กำลังเอาลงมา
อันดับแรกสิ่งที่ชาวบ้านต้องการก็คือคำชี้แจง
คำชี้แจงว่า
ผู้การฟังก่อน
คนร้าย
อ่าฮะ
ซุ่มยิงก่อเหตุกับพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ปะทะกัน
โอเค
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งเหมือนกันซึ่งเราเพิ่งตรวจสอบได้เมื่อคืนนี้
โอเค
แล้วกำลังจะชันสูตรพลิกศพเพื่อเอาศพลงมาดำเนินการวิธีตามกฎหมาย
โอเคครับ
แล้ว
โอเคเข้าใจสิ่งที่ชาวบ้านต้องการความชัดเจนแล้วก็ช่วงเวลาการจัดการศพไปถึงโรงพยาบาล
ไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอนยืนยัน มันมีขั้นตอนอยู่ครับพี่น้องครับมีขั้นตอนอยู่ครับ ไม่ซีแย่หรอครับไม่มีขั้นตอนอยู่ครับ
ผมว่าถ้าผู้การมาชี้แจงก่อนหน้านี้แบบนี้เนี่ยผมว่าเคลียร์ผมก็ไม่
ผมก็เพิ่งลงมาจากภูเขานี่
ประเด็นคือไม่มีใครออกมาชี้แจงเลยอย่างน้อยเนี่ยผู้การก็ต้องส่งตัวแทนมา
ก็ผมไม่รู้ว่าพวกเรามาอย่างนี้ผมอยู่บนเขา
ผมก็โทรไปบอกแล้ว
เบอร์ผมมีไม่ใช่เหรอ
ผม
เบอร์ผมมี
เท่าที่ผมรู้ไม่ใช่ผู้การหมูคนนี้ที่จะมาคุย
อิสลาอย่าเรียกหมูอิสลา
ผมก็ถามว่าผู้การอิสลาคนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
ผมถาม
นี่ไงคนเดียวเลย
เศรษฐโทนโอเค ผมถามเศรษฐโทนเศรษฐโทนว่าอ๋อไม่ใช่ผู้การอิสลาแต่ผู้การหมู
เอาแล้วเสโทนอยู่ที่ไหนโดมาเนาะโดนู่นโดปัตตานีนู่นแล้วนี่โดที่นี่
โอเคถ้าผมรู้ว่าผู้การอยู่ที่นี่เนี่ยแล้วทำไมผู้การไม่บอกผมว่าผู้การมาที่นี่ด้วย
แล้วผมจะรู้ไหมอัฟานมาอยู่ที่นี่
ตอนผู้การมาเนี่ยผู้การก็เห็นผมอยู่ข้างหน้านี้
ตรงไหน
ผมอยู่ข้างหน้านี่ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่
ไม่โบกมือให้ผมรู้ว่า
จะรู้ได้ไงผู้การอยู่ใน
แล้วผมจะรู้ไหมอัฟานมาที่นี่
ผู้การเนี่ยในฐานะผู้นำมาก่อนอย่างน้อยต้องมาเจอกับประชาชนก่อน
โอเค
ต้องมาชี้แจงก่อนว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
บอกคุยดีๆผมคุยดีๆนะ
อย่า
อัฟานผมคุยดีๆนะรู้จักกับผมมานานนะ
ครับผู้การก็รู้จักผมมานาน
เข้าใจ
บ้านผมโดนปิดล้อมบ่อย
ผมก็รู้
โอเคปิดล้อมผิดบ้านก็โดนบ้านผมกัน
ก็รู้
โอเค
ทีนี้ว่าจะนี่ไงสาเหตุเนี่ยกำลังจะเอาศพลงมาเพื่อเอาไปทำขั้นตอนที่โรงพยาบาลผมก็แจ้งญาติเขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โอเค
ไหนญาติเขามานี่ไงแม่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ใช่เหรอก็บอกแล้วว่าให้คอยที่โรงพยาบาลศรีสาคร
ไม่ได้บอกอ้าว
ไหนคนไหนบอก
คนไหนคนไหน
เพราะว่าเมื่อคืน
โอเค
ใจเย็นๆมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาไปก่อนทำไมต้องโห่ด้วย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
บอกดิ
คุมอยู่ครับ คุมอยู่
คุยดีๆ
ครับ ครับ คุมอยู่ครับ
อย่าโห่ อย่าอะไร
Jangan, jangan.
Jangan ho. Jangan ho. Dengar. Dengar molek, jangan ho, jangan ho, dengar molek.
ผมมาเนี่ย ผมอธิบายทุกอย่างครับ
ครับ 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 ตอนนี้บอกแล้ว
ไปไหนอะ
เคลียร์แล้ว
นะมอกระเป๋า ไปนี่ก่อน
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว เอ้ย เหยียบแม่แล้วครับพี่
ผมฟังมาตั้งนานเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
ใจเย็นๆ นะ
โอเค
ผมมาเองนี่นะ
ครับ
อัดฟาน
ครับ ผมก็มาเองเหมือนกันผู้การ
เออ ก็บอกแล้วขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้
แล้ว
เขายิงคนตายก่อน
โอเค
แล้วก็ถูกปะทะกัน
ครับ
แล้วเขาก็เสียชีวิต
สิ่งที่เราต้องการ
ขั้นตอนคือการที่จะต้องดำเนินการชันสูตรทุกอย่าง
คุณฟังก่อน
เออ ฟังก่อนดิ
ฟังก่อน
แล้วจะเอาอะไรตอนเนี้ย ก็บอกญาติแล้วบอกให้ไปคอยรับศพที่โรงพยาบาลศรีสาคร
โอเค
นี่คือขั้นตอนของการดำเนินการตามกฎหมายก่อน ไม่ใช่ว่าจะตายปุ๊บ mati ปุ๊บไปเอาศพลงมา ไม่ใช่ มันต้องมีขั้นตอนว่ายิงกันยังไง แบบไหนยังไง เพื่อมันขึ้นชั้นศาลอยู่แล้ว คนยิงก็เป็นจำเลย คนสู้ก็เป็นจำเลย ศาลจะเป็นคนตัดสิน
ใช่
โอเคไหม
ครับ เข้าใจ
เออ
โอเค
ก็เนี่ยบอกให้คอยดิ อัฟฟานบอกให้ไปคอยที่โรงพยาบาลศรีสาคร
โอเค แค่ผู้การแจ้งมาแบบนี้เราก็เคลียร์แล้ว ประเด็นคือไม่มีใครมาแจ้งก่อนหน้านี้
ผมมาเคลียร์แล้ว โอเค
โอเค แค่นั้นเอง
ขอมาอัพด้วยที่มาช้า
โอเค
นะ
Gini, kito semuo pakat gi di rumah sakit.
โดโรงพยาบาลศรีสาครเลย
Rumah sakit Kuala Kawe.
ต้องรออีกกี่โมงอะคะ
ไม่นาน นี่กำลังเอาลงมา ผมลงมาเมื่อกี้ผมลงมาเอง
Okey dah. Kito pakat gi tunggu di rumah sakit.
ขึ้นไปอย่างนี้ นี่
Okey, gi dulu belako.
Terima kasih banyak-banyak.
Dah, di rumah sakit dah. Ha. Di rumah sakit.